สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับกับผมทีมงานของช่อง Modern Law Academy Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา เก้าสิบสี่ ถึงมาตรา หนึ่งร้อย ครับผมเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา เก้าสิบสี่ มาตรา เก้าสิบสี่ บัญญัติไว้ว่า คณะกรรมการของสมาคมจะเรียกประชุมใหญ่วิสามัญเมื่อใดก็สุดแต่จะเห็นสมควร สมาชิกไม่น้อยกว่าหนึ่งในห้าของจำนวนสมาชิกทั้งหมด หรือสมาชิกจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในร้อยคนหรือสมาชิกจำนวนไม่น้อยกว่า ที่กำหนดไว้ในข้อบังคับ จะทำหนังสือร้องต่อคณะกรรมการของสมาคมให้เรียกประชุมใหญ่วิสามัญก็ได้ ในหนังสือร้องขอนั้น ต้องระบุว่าประสงค์ให้เรียกประชุมเพื่อการใด เมื่อคณะกรรมการของสมาคมได้รับหนังสือร้องขอให้เรียกประชุมใหญ่วิสามัญตามวรรคสอง ให้คณะกรรมการของสมาคม เรียกประชุมใหญ่วิสามัญโดยจัดให้มีการประชุมขึ้นภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่ได้รับคำร้องขอ ถ้าคณะกรรมการของสมาคมไม่เรียกประชุมภายในระยะเวลาตามวรรคสาม สมาชิกที่เป็นผู้ร้องขอให้เรียกประชุมหรือสมาชิกอื่น รวมกันมีจำนวนไม่น้อยกว่าจำนวนสมาชิกที่กำหนดตามวรรคสอง จะเรียกประชุมเองก็ได้ มาตรา เก้าสิบสี่ นี้เป็นการประชุมใหญ่วิสามัญคือขั้นตอนต่างๆในการประชุม ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา เก้าสิบห้า มาตรา เก้าสิบห้า บัญญัติไว้ว่า ในการเรียกประชุมใหญ่คณะกรรมการของสมาคม ต้องส่งหนังสือนัดประชุมไปยังสมาชิกทุกคน ซึ่งมีชื่อในทะเบียนของสมาคม ก่อนวันนัดประชุมไม่น้อยกว่า เจ็ด วัน หรือลงพิมพ์โฆษณาอย่างน้อย สองคราวในหนังสือพิมพ์ที่แพร่หลายในท้องที่ฉบับหนึ่งก่อน ก่อนวันนัดประชุมไม่น้อยกว่า เจ็ด วันก็ได้ การเรียกประชุมใหญ่ต้องระบุสถานที่ วัน เวลา และระเบียบวาระการประชุม และจัดส่งรายละเอียดและเอกสารที่เกี่ยวข้อง ตามควรไปพร้อมกันด้วย สำหรับการเรียกประชุมใหญ่โดยการพิมพ์โฆษณารายละเอียดและเอกสารดังกล่าว ต้องจัดไว้และพร้อมที่จะมอบให้แก่สมาชิกที่ร้องขอณสถานที่ที่ผู้เรียกประชุมกำหนด มาตรา เก้าสิบห้า นี้ เป็นการเรียกประชุมใหญ่เป็นระเบียบในการเรียกประชุมใหญ่ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา เก้าสิบหก มาตรา เก้าสิบหก บัญญัติไว้ว่าการประชุมใหญ่ของสมาคม ต้องมีสมาชิกมาประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมด จึงจะเป็นองค์ประชุม เว้นแต่ข้อบังคับของสมาคมจะกำหนดองค์ประชุมไว้เป็นอย่างอื่น ในการประชุมใหญ่ ครั้งใดถ้าไม่ได้องค์ประชุมตามที่กำหนดไว้ และการประชุมใหญ่นั้นได้เรียกตามคำร้องขอสมาชิก ก็ให้งดการประชุม แต่ถ้าเป็นการประชุมใหญ่ที่สมาชิกไม่ได้เป็นผู้ร้องขอ ให้คณะกรรมการของสมาคมเรียกประชุมใหญ่อีกครั้ง โดยจัดให้มีการประชุมขึ้นภายใน สี่สิบ วันนับแต่วันที่นัดประชุมครั้งแรก การประชุมครั้งหลังนี้ไม่บังคับว่าจะต้องครบองค์ประชุมหรือไม่ มาตรา เก้าสิบหก นี้เป็นการกล่าวถึงองค์ประชุม และกรณีองค์ประชุมไม่ครบ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา เก้าสิบเจ็ด มาตรา เก้าสิบเจ็ด บัญญัติไว้ว่า มติของที่ประชุมให้ถือเอาเสียงข้างมากเป็นประมาณ เว้นแต่กรณีที่ข้อบังคับของสมาคมกำหนดเสียงข้างมากไว้เป็นพิเศษโดยเฉพาะ สมาชิกคนหนึ่งมีเสียงหนึ่งในการลงคะแนน ถ้าคะแนนเสียงเท่ากันให้ประธานในที่ประชุมออกเสียงเพิ่มขึ้นได้อีกเสียงหนึ่งเป็นเสียงที่ชี้ขาด มาตรา เก้าสิบเจ็ด นี้คือมติในที่ประชุม ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา เก้าสิบแปด มาตรา เก้าสิบแปด บัญญัติไว้ว่า สมาชิกจะมอบอำนาจให้สมาชิกผู้ใดมาเข้าประชุมและออกเสียงลงคะแนนแทนตนก็ได้ เว้นแต่ข้อบังคับของสมาคมจะกำหนดไว้เป็นอย่างอื่น มาตรา เก้าสิบแปด นี้คือการมอบอำนาจให้ประชุมแทนนั่นเอง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา เก้าสิบเก้า มาตรา เก้าสิบเก้า บัญญัติไว้ว่า ในกรณีที่จะมีมติในเรื่องใด ถ้าส่วนได้เสียของกรรมการหรือสมาชิกของสมาคมผู้ใด ขัดกับประโยชน์ ได้เสียของสมาคมกรรมการหรือสมาชิกสมาคมผู้นั้น จะออกเสียงลงคะแนนในเรื่องนั้นไม่ได้ กรณีมาตรา เก้าสิบเก้า นี้เป็นกรณี ประโยชน์ได้เสียขัดกัน ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อย มาตรา หนึ่งร้อย บัญญัติไว้ว่า ในการประชุมใหญ่ครั้งใด ถ้าได้มีการนัดประชุม หรือการลงมติโดยไม่ปฏิบัติตามหรือฝ่าฝืนข้อบังคับของสมาคม หรือบทบัญญัติในส่วนนี้ สมาชิกหรือพนักงานอัยการอาจร้องขอให้ศาล สั่งเพิกถอนมติในการประชุมใหญ่ครั้งนั้นได้ แต่ต้องร้องขอต่อศาลภายในหนึ่งเดือนนับแต่วันที่ประชุมใหญ่ลงมติ กรณีของมาตราหนึ่งร้อยนี้เป็นการขอให้ศาลเพิกถอนมติ วันนี้กับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่อง Modern Law Academy Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ